สวัสดีครับพี่จิมมี่ ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีงานไหลมาเทมาขอให้ ทำงานไม่เหนื่อยมากนะครับ ไว้เจอกันนะครับ
Happy Birthday ครับพี่จิมมี่ขอให้ เขาว่ากันว่า ยิ่งแก่ยิ่งมีประสบการณ์ ผมเชื่อว่าพี่จิมมี่ประสบการณ์เยอะแหละ ก็ขอให้เป็นปีปีที่มีความสุขครับผม แล้วก็ คิดอะไรสมปรารถนาแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงครับ
Happy Birthday นะครับเอ่อหมอจิมมี่นะครับ ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ถึงอายุจะขึ้นเลขสามนะครับ ก็ยังหน้าเด็กและหล่อสมวัยเสมอนะครับ ขอให้ปีนี้เอ่องานปังๆ แล้วก็อยู่เป็นพี่ที่น่ารักของน้องอย่างนี้ไปตลอดนะครับ <laughs> Happy Birthday ครับ
Happy Birthday จ้า ฉันขอให้เธอมีความสุขมากๆ เฮงๆ ปังๆ ปังอยู่แล้วก็ขอให้ปังขึ้นไปอีก เธอเป็นคนเก่งมาก เธอรู้ตัวไหม จากการที่เราร่วมงานกันเธอเก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ฉันเชื่อว่าเธอจะเก่งได้มากกว่านี้อีก ก็ขอให้ปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปเป็นปีทองของเธอ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ
Happy Birthday ครับพี่ชาย ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่า น่าจะ สามสิบแล้ว อ่ะ เรียกได้เต็มปากแล้วว่า ตอนนี้ฉันอายุสามสิบ ก็ <laughs> ก็ขอให้ พี่ชาย มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ ทำอะไรก็ ขอให้ประสบความสำเร็จ เพราะผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ เฮียทำเนี่ย เฮีย เฮียทำด้วยใจ แล้วก็ตั้งใจทำมันมาก แล้วก็ ผมเห็นหลาย ๆ อย่างที่ ที่เฮียทำ มันมันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ในการที่จะทำงาน ในการที่จะใช้ชีวิต แต่สิ่งที่ เป็นห่วงมาก ๆ เลย คือเรื่องสุขภาพ อยากให้เฮียดูแลสุขภาพเยอะ ๆ รู้ว่าแบบ เอ้ย เป็นห่วงดูแลคนนู้นดูแลคนนี้ แต่ ผมเป็นคนอยู่ใกล้ๆอ่ะ ผมรู้แหละว่า เออเฮียใช้ร่างกายหนัก ก็ ดูแลร่างกายดีๆนะครับ เป็นห่วงสุขภาพแล้วก็ ยังไง ก็ยังจะคอย ไปกับเฮียเรื่อยๆนี่แหละ คอยจับมือเฮียแล้วไปด้วยกัน ผมว่ามันมี มันมีหลายอย่างที่เราจะต้อง ลุยกันต่อ ยังไม่ถึงเป้าหมาย <laughs> แต่เราจะไปให้ถึงด้วยกันนะครับ Love you เฮีย Happy birthday
สวัสดีครับน้องจิมครับพี่อุ๊ดไปต่อนะฮะ น้องจิมนี่น่าอิจฉานะมีแฟนๆที่รักน้องมากเลยนะครับที่ตามข่าวสารดูแม้กระทั่งณตอนนี้เองนะฮะมีแฟนน้องคนหนึ่งบอกว่า พี่อุ๊ดคะน้องจิมเนี่ย พี่รู้จักไหมเอารู้จักครับเขาชอบพี่อุ๊ดมากค่ะ ทรงน้องออกเกาหลีขนาดนั้นจะมาชอบแบบนี้ได้ยังไงมาบอกเฮ้ยเขาชอบพี่มากเลยเออพอดีวันเกิดน้องวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานี้ เอออยากจะโอเคไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จะอวยพรให้ฝากด้วยนะฮะก็ ขอให้วันคล้ายวันเกิดปีนี้ของน้องจิมนะครับพี่น้องครับขอให้น้องจิม ประสบความสำเร็จในชีวิต สำเร็จแล้วสำเร็จอีกคงความน่ารักไว้แบบนี้ไปนานๆไปให้แฟนแบบได้ชื่นชมไปนานๆมีผลงานใหม่ๆผลงานดีๆออกมาตลอดตลอดเรื่อยๆอย่าขาดนะครับพี่น้องครับพี่อุ๊ดเองก็จะเป็นกำลังใจให้น้องจิมนะครับน้องก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเดี๋ยวว่างๆถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันสุดท้ายขอให้มีความสุขมากๆมีความสุขแล้วมีความสุขอีกมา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 ก
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องจิมมี่
สุขสันต์วันเกิดครับ
ได้ข่าวว่าไปหาพี่ยมที่ร้านแล้วไม่เจอเหรอจ๊ะ
ไม่เจอฮะเพราะว่าพี่ยมไม่ได้อยู่ร้าน
ใช่
พี่ยมไปชนของอยู่
ใช่
ใช่
คือวันนี้ถ่ายเป็นต่ออยู่แล้วก็หลายคนก็รู้มาว่าน้องจิมมี่เนี่ยก็คือติดตามงานของพวกเรา
ไปหาของมาขาย อ่า
อ่
แล้วก็
ครับ
า
อาเรียกว่าเป็นแฟนกลับไปต่อแล้วกัน
อ่า
อ่ะเขาเขาชอบสักกลินให้สักกลินอวยพร
อ่าก็วันเกิดนี้นะครับขอให้น้องจิมมี่
จิมมี่
จิมมี่นะครับมีความสุขมากๆน้อง
โอ้โหจำอะไรได้บ้างวะเนี่ยเขาจังน้องจิมมี่อ่ะ
ก็กูไม่ได้เจอเขาที่ร้าน
อ๋อโอเคโอเค
ก็ขอให้น้องจิมมี่นะครับมีความสุขมากๆประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะโว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ ย
สุขสันต์วันเกิดครับ